สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรปักหลักสิบบน แบบคู่คี่ลาวพัฒนา ซึ่งกับผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับแนวทาง งวดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้นะครับที่เห็นก็จะเป็น สถิติที่สูตรเดินมาหกงวดติดครับ ในงวดที่หกครับสูตรนี้ คำนวณได้สามเก้าครับ เด่นที่หลักสิบนะครับเป็นเลขคี่ทั้งสองตัวเนาะสามกับเก้านะครับเลขที่เข้าหลักสิบเป็นเลขสามนะครับ ผลที่ออกคือแปด สี่ สาม หนึ่งนะสามเข้าที่หลักสิบนะครับสูตรนี้นะครับเข้ามาหกงวดติดนะครับ จะเป็นแบบคู่คี่นั่นครับ สำหรับท่านที่สนใจเราก็มาดูกันครับ ในงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินนะครับคืองวดที่ออกสี่ศูนย์เจ็ดห้าครับ งวดแรกครับสูตรนี้นะครับทำได้เจ็ดกับสามนะครับเป็นเลขเด่นหลักสิบนะครับที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้จะเป็นหลักหน่วยเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ อาจจะเป็นหลักสิบนะครับแบบคู่คี่นะครับสองตัวเดินดีนะครับ สถิติก็เดินมา หกงวดติดนะครับงวดแรกก็ได้เจ็ดกับสามนะครับเด่นหลักสิบเลขที่ออกคือสี่ศูนย์เจ็ดห้า นะครับเลขที่เข้าหลักสิบเลขเจ็ดครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดต่อมานะครับ สถิติงวดที่สองได้ศูนย์กับหกเลขที่ออกคือสาม หก หก สี่นะครับเลขที่เข้าหลักสิบคือเลขหกนะครับเข้าที่หลักสิบเนาะ นี่ครับถูกเป็นสองงวดนะครับ งวดที่สามครับสูตรนี้ได้ศูนย์กับหก นะครับได้ศูนย์กับหก ถึงหลักสิบนะครับงวดนั้นออกสี่ศูนย์ศูนย์ห้าครับเลขที่เข้าหลักสิบเป็นเลขศูนย์นะครับเข้าหลักสิบ ก็จึงมาแบบนี้เลยนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่สี่สูตรนี้ทำได้ห้ากับหนึ่ง นะครับเลขที่ออกคือหนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะครับเลขห้าเข้าหลักสิบ ถูกเป็นสี่งวด นะครับ ต่อมา งวดที่ห้าครับทำได้สี่ ศูนย์นะสี่กับศูนย์ครับเลขที่ออกคือห้า สี่ ศูนย์ สอง เลขที่เข้าหลักสิบเลขศูนย์นะเข้าที่หลักสิบถูกเป็นห้างวดครับ ต่อมา งวดที่หกนะครับทำได้สาม เก้าครับเลขที่ออกคือแปด สี่ สาม หนึ่ง เลขที่เข้าหลักสิบคือเลขสามเนาะก็ถูกเป็นหกงวดติดเลย นะครับวันนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดที่ผมจะมาแบ่งปันให้ดูกันนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามมาอยู่นะครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรหลักสิบลาวพัฒนาสูตรนี้นะเราก็มาดูกันครับ เรามาดูกันครับว่าสูตรนี้นะเข้ามาแล้วหกงวดจริงไหมนะครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออกสี่ศูนย์เจ็ดห้าครับในงวดแรกสูตรนี้ทำได้เจ็ด สามเนาะเจ็ดกับสามดีหลักสิบนะครับจะเป็นแบบคู่คี่นะครับงวดแรกก็ได้เลขคี่นะครับ ทีนี้เรามาลองคำนวณดูครับ ก็จะเริ่มคำนวณให้ดูนะตั้งแต่ในงวดที่ออกเก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ แปดนะครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับนำหลักหมื่นนะบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับ เจ็ดบวกศูนย์ บวกสี่แล้วก็บวกด้วยหกคงที่ครับ เจ็ด บวกสี่ สิบเอ็ดบวกหกคงที่สิบเจ็ดเนาะได้ตัวเลขคือเจ็ดนำพุ่งไปหกแต้มเป็นสามอันนี้คือหลักสิบที่ได้ครับงวดแรกนะครับสูตรนี้ ทำได้เจ็ดกับสาม เลขที่ออกคือสี่ศูนย์เจ็ดสามอ่าสี่ศูนย์เจ็ดห้าครับ เลขที่เข้าหลักสิบคือเลขเจ็ดนะครับ อ่าก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดต่อมาครับงวดที่สองสูตรนี้ได้ศูนย์กับหกนะครับ ในงวดที่สองครับเลขที่ออกคือ สาม หก สี่นะครับ อ่าเราก็มาลองคำนวณเทียบกันครับ วิธีการคำนวณนะครับนำหลักหมื่นนะบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับเก้าบวกแปด สิบเจ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบนะ นี่ครับเก้าบวกแปดบวกเจ็ดบวกหก นะครับ บวกกันแล้วได้ตัวแรกคือศูนย์นะบวกไปหกแต้มเป็นหกนี่คือหลักสิบได้ครับงวดที่สองเด่นที่ศูนย์กับหก นะครับ เลขที่ออกคือสาม หก หก สี่ หกเข้าที่หลักสิบถูกเป็นสองงวดครับ ต่อมานะครับ ในงวดที่สามสูตรนี้ได้ศูนย์กับหกนะครับ อ่าเลขที่ออกคือสี่ศูนย์ศูนย์ห้าครับ ทีนี้เราก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีการคำนวณนะครับนำหลัก หมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับ นำสองบวกหก บวกหกแล้วก็บวกด้วยหกคงที่ครั้ง นะครับหกบวกสองเป็นแปดบวกหกสิบสี่บวกหกคงที่ยี่สิบเนาะได้ศูนย์หกนะครับนี่คือหลักสิบที่ได้ครับงวดที่สาม ในงวดนั้นครับ เลขสี่ตัวนะออกสี่ศูนย์ศูนย์ห้าครับ ศูนย์เข้าที่หลักสิบเนาะก็ถูกเป็นสามงวดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดที่สี่ครับ สถิติงวดที่สี่สูตรนี้ได้ห้ากับหนึ่งนะครับเลขที่ออกในงวดที่สี่คือหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับ เราก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้เนาะนำหลัก หมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกหกคงที่ได้สิบห้า ฉะนั้นได้เลขเด่นคือห้ากับหนึ่ง งวดที่สี่เลขที่ออกคือหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับเลขที่เข้าหลักสิบเป็นเลขห้าครับ ถูกเป็นสี่งวด นะครับ ต่อมานะครับงวดที่ห้านะครับสูตรนี้ได้สี่ ศูนย์ สี่กับศูนย์ นะครับสี่กับศูนย์เป็นเลขที่หลักสิบเนาะซึ่งงวดที่ห้านะครับได้เลขคู่ครับงวดนั้นออกห้า สี่ ศูนย์ สอง นะครับ อ่าเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้ครับใช้ตำหลักหมื่นนะบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกห้าได้แปดบวกหกสิบสี่ ได้ตัวเลขคือสี่นำเข้าไปหกแต้มเป็นศูนย์นี่คือหลักสิบที่ได้ครับเด่นที่สี่กับศูนย์เนาะ ในงวดที่ห้าครับ เลขที่ออกคือห้า สี่ ศูนย์ สอง นะครับ เลขที่เข้าหลักสิบเป็นเลขศูนย์นะครับถูกเป็นห้างวด นะครับ ต่อมานะครับสถิติในงวดที่หกนะครับทำได้สามกับเก้าครับเลขที่ออกคือแปด สี่ สาม หนึ่งนะครับ เรามาลองคำนวณย้อนหลังดูครับ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรหลักสิบนะครับนำหลักหมื่นนะบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับ เราก็มาอ่ะบวกดูครับนำเจ็ดบวกศูนย์นะครับเป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดบวกหกคงที่และสิบสามได้ตัวเลขคือสามครับ อ่านำเพิ่มไปหกแต้มครับเป็นเก้าถูกไหมครับ งวดที่หกนะครับได้สามกับเก้านะครับเลขที่ออกคือแปด สี่ สาม หนึ่ง นะครับ เลขที่เข้าหลักสิบเป็นเลขสามเนาะซึ่งได้เลขคี่ครับสามกับเก้าเนาะถูกเป็นหกงวดติดสูตรนี้จะเป็นสูตรปักหลักสิบนะครับลาวพัฒนานะครับสูตรนี้นะเดินมาหกงวดติด นะครับสี่สูตรนี้เดินมาหกงวดติดเลย วันนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะสูตรหลักสิบตัวนี้เราก็มาดูกันครับ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรหลักสิบนะครับใช้ทำเป็นหลักหมื่นนะบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้ง หลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหก คงที่นะ ได้สิบห้าได้ตัวเลขคือห้าครับ นำพุ่งไปหกแต้ม เป็นหนึ่งวันนี้นะครับหลักสิบนะที่ทำได้เด่นที่ห้ากับหนึ่งซึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ห้ากับหนึ่งนะครับ นี่คือความน่าจะเป็นนะ หลักสิบงวดนี้นะครับ ถ้าชอบสูตรหลักสิบแล้วนะสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้เนาะ ประมาณนี้ นะครับ ทำได้ห้ากับหนึ่งครับ สูตรจะเดินต่อได้หรือไม่เนาะก็นำไปชั่งดูนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่ครับหลักสิบบนนะลาวพัฒนานะครับ อ่างวดใหม่ครับทำได้ห้ากับหนึ่งนะครับเด่นหลักสิบนะครับ อ่าเราก็สามารถที่นำไปจับคู่ด่วนได้เนาะกับสูตรที่เรามีนะครับหรือว่าจะนำไปจับกับสูตรก่อนหน้านี้นะที่ลงให้ไปจะเป็นสูตรหลักหน่วยเนาะสูตรนี้จะเป็นหลักสิบนะครับงวดนี้ได้เลขคี่นะครับเด่นห้ากับหนึ่งนะครับเด่นที่ห้ากับหนึ่งเนาะ คิดอย่างไรกับสูตรนี้คอมเมนต์กันได้นะครับซึ่งในส่วนนี้นะก็จะเป็นสถิตินะที่สูตรเดินมานะครับหกงวดติดนะครับก็จึงมาที่หลักสิบนะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ